เอาค่ะ ถึงรถเรียบ ดอกแรกแหกหมานมาแล้วจ้า เห็ดตะไคร้เนาะ ดอกสวยมาก สวยมากค่ะ
แน่นคักแท้
นั่งพัก ไปเอาเห็ด กินข้าว <laughs> นั่งกินข้าวสูเขาด่ามา นั่งกินข้าวเทิงภูเขา
ว้า
ป๊าด อีหนู
งามแท้วะ
ทำไมได้เยอะจัง
ยกมาให้มึงใกล้ๆ หน่อยนะ
ดูสิ
โอ้ ก็ได้คือกันนั่นแหละ ได้ทับสูง
ได้อยู่
นี่ละโงก เห็นเห็ดละโงกแล้วมีแฮง
นั่นเห็ดละโงกพี่มันได้
บ่ นี่แม่
ขามันนะ
ได้แค่สองสามอัน
หม่องเดียวมันบ่นั่น
สามอัน จะหัดไว้
หาเห็ดบ่พอชั่วโมง
รัดไว้
ได้ไข่หนึ่งก็มีแฮงละ
นี่ พุ่นพุ่น เห็ดไคร้จ้า ตอนนี้เป็นเห็ดเรือนแล้วค่ะ สองดอก ลูกบานสองดอกเนาะ บานหมดแล้ว เห็ดไข่ เห็ดไข่กับดอกนี่
ได้ 10 ดอก คือดอกอีหยังเนี่ย ไม่ใช่เหรอ เออ เป็นจัง เป็นพื้นเป็นพื้น
ไหนดูซิหญิง มาดูดอกนี้กันค่ะ อ๋อ มันจะอยู่ในรูเลยสองดอก
อันนี้ของใครเนี่ย ลงล่างอ้อมรถเหรอ
ไปค่ะ กินน้ำเสร็จแล้วไปต่อเนาะค่ะ ใส่ โอ้ ปาด ปาด โอ้ สองอัน มีม คักอีกแล้ว คักอีกแล้ว
เพื่อนมา
มีม ว่ามันอันเล็ก เห็ด
จักอัน เฮ้ย มาหน่อยค่ะ
จิลิตอยู่เนาะ เห็ดละโงกเพิ่นไหม
เห็ดอิหยังนั่น ผู้ใดพ้ออีกบ่เห็ดละโงก
ดีว่ะ
มันดอกใหญ่ๆ มันมักเกิด
นี่ เต็มตาเลย
โอ้ โอ้ ขาพลิกขามือ
เอาค่ะ ถึงรถเรียบร้อยแล้วก็ถ่ายรูปกันเนาะค่ะ เบิ่งโอ้ จะเอาจากรูปเฝ้าเก็บภาพหมานกันสุกคนเนาะค่ะ
งามอีดีว่า
หมานคัก
ตาเนี่ย
หล่นตา <laughs> หล่นตาเลยตัวตาตรงกลางจะคนเข้ามาจะคน8คนเนาะค่ะหมานกันสุกคนเนาะค่ะ นี่ก็กลับบ้านแล้ว แต่ว่าตอนนี้กลับบ้านใดแปวแมว กลับยังไม่ได้ช่วยขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ ตรงขาง
อันนี้ฉันถ่ายไป
ตรงขางเนี่ยค่ะขางอยู่ค่าเนาะค่ะเฮ็ดกระมานแต่ว่ารอรถไปบ่ได้กลับบ้านบ่ได้คลิปนี้ก็จบคลิปซ้ำนี้เนาะจ้ะโอ้ยทีมงานฉันเจ็บๆไปทุกรายเลย <laughs>